เขาเตี้ยๆ เขาก็จะทำเป็นขั้นบันได เวลาเราถ่ายรูปเนาะ ก็จะสวยค่ะ ก็จะเขียว สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะมาพาชมวิวสวยๆของไร่ชานะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวไร่ชาค่ะ ไร่ชาฉุยฟงอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดตรงป้ายไร่ชานู่นนะคะ นี่ค่ะกำลังเก็บชากันอยู่เลย คนงานเยอะนะคะ หลายที่ค่ะ เขาแบ่งกันเก็บค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี shop อยู่หลาย shop นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดไว้แค่ shop เดียวค่ะ อยู่เนินเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ทิวเขาสวยๆค่ะ ต้องมามองแบบว่าตาเปล่านะคะ ก็พามาดูบรรยากาศ สวยๆของไร่ชานะคะ นี่ก็เป็นชาอยู่ เอ่อ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวไร่ชาค่ะ ไร่ชาฉุยฟงอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดตรงป้ายไร่ชานู่นนะคะ นี่ค่ะกำลังเก็บชากันอยู่เลย คนงานเยอะนะคะ หลายที่ค่ะ เขาแบ่งกันเก็บเนาะ เห็นเก็บอยู่หลายที่ค่ะ น่าจะเป็นช่วงฤดูเก็บใบชาเขาเนาะ เพราะว่าก็น่าจะเร่งเก็บแล้วก็บำรุงต้นเมฆลอยอ่องล่องอ่องล่องอยู่ สวยๆค่ะ ก็เห็นมีคนงานกำลังเก็บชากันอยู่ค่ะ อยู่ตรงมาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ สวยงามมากค่ะ อากาศก็ดี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับอยู่เนินเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ทิวเขาสวยๆค่ะ ต้องมามองแบบว่าตาเปล่านะ เชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็มองไปนู่นไกลๆนู่นก็ใช่นะคะ ก็คือมี มีประมาณสัก สามสี่เขาเมฆลอยอ่องล่องอ่องล่องอยู่ สวยๆค่ะ ก็เห็นมีคนงานกำลังเก็บชากันอยู่ค่ะ อยู่ตรงมาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ สวยงามมากค่ะ อากาศก็ดี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับเชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวไร่ชาค่ะ ไร่ชาฉุยฟงอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดวิววิวอีกวิวหนึ่งค่ะ ถ้าเราไปอีก shop หนึ่งเราก็จะได้วิวอีก แบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เอาวิว เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ ก็จะเปิดให้เข้าชมแค่ shop เดียวเนาะ ก็เลยพามาดู ค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี shop อยู่หลาย shop นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดไว้แค่ shop เดียวค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ มีก้อนเชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็เชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็จะเขียว สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะมาพา ชมวิวสวยๆของไร่ชานะคะ มาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ สวยงามมากค่ะ อากาศก็ดี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับ นี้ก็เป็นชาอยู่ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ ชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นชาอยู่ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแถวตรงที่นั่งอยู่ก็ ยอดชาไม่มีแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเก็บไปแล้วค่ะ นี่ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแถวตรงที่นั่งอยู่ก็ ยอดชาไม่มีแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเก็บไปแล้วค่ะ นี่ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ มีก้อน สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวไร่ชาค่ะ ไร่ชาฉุยฟงอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัด มาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ สวยงามมากค่ะ อากาศก็ดี ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับเนาะ เห็นเก็บอยู่หลายที่ค่ะ น่าจะเป็นช่วงฤดูเก็บใบชาเขาเนาะ เพราะว่าก็น่าจะเร่งเก็บแล้วก็บำรุงต้น เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ ก็จะเปิดให้เข้าชมแค่ shop เดียวเนาะ ก็เลยพามาดู เมฆลอยอ่องล่องอ่องลองอยู่ สวยสวยค่ะ ก็เห็นมีคนงานกำลังเก็บชากันอยู่ค่ะ อยู่เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ ก็จะเปิดให้เข้าชมแค่ shop เดียวเนาะ ก็เลยพามาดู กว้างใหญ่มาก แล้วก็มีไร่ชาเนาะ เห็นเก็บอยู่หลายที่ค่ะ น่าจะเป็นช่วงฤดูเก็บใบชาเขาเนาะ เพราะว่าก็น่าจะเร่งเก็บแล้วก็บำรุงต้นค่ะ เขาเตี้ยๆ เขาก็จะทำเป็นขั้นบันได เวลาเราถ่ายรูปเนาะ ก็จะสวยค่ะ เชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็มองไปนู่นไกลๆนู่นก็ใช่นะคะ ก็คือมี มีประมาณสัก สามสี่เขา วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ มีก้อนชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นชาอยู่ เอ่อ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ ค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี shop อยู่หลาย shop นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดไว้แค่ shop เดียวค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวไร่ชาค่ะ ไร่ชาฉุยฟงอยู่ที่อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็จะสวยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี shop อยู่หลาย shop นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดไว้แค่ shop เดียวค่ะ ก็จะเขียวสวยงามมากเลยค่ะ ก็จะมาพาชมวิวสวยๆของไร่ชานะคะ เมฆลอยอ่องล่องอ่องลองอยู่ สวยๆค่ะ ก็เห็นมีคนงานกำลังเก็บชากันอยู่ค่ะ อยู่ตรงวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะ มีก้อน นี้ก็เป็นชาอยู่ เอ่อ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ เชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลยค่ะ ชาพอได้น้ำฝนเนาะ ก็นี้ก็เป็นชาอยู่ เอ่อ เนินเขานะคะ ก็เป็นขั้นบันไดเล็กๆเนาะ มองแล้วก็สวยงามค่ะ ชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ วิว วิวอีกวิวหนึ่งค่ะ ถ้าเราไปอีก shop หนึ่งเราก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เอาวิวข้างๆนะ ข้างๆที่นั่งถ่ายรูปเลยค่ะ ชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ข้างๆนะ ข้างๆที่นั่งถ่ายรูปนี่ค่ะ มองไปนู่นไกลๆนู่นก็ใช่นะคะ ก็คือมี มีประมาณสัก สามสี่เขา เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกเท่าไหร่ ก็จะเปิดให้เข้าชมแค่ช็อปเดียวเนาะ ก็เลยพามาดู ชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่เนินเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ทิวเขาสวยๆค่ะ ต้องมา